เรียบร้อยอีกแล้วครับ ตอกเทพครับคู่นี้ ตอกเทพตอกคู่ใจครับ แม่นว่าพี่น้องเบิ่งเอา ถือขาสองขาเอา ถือขาหน้ากับขาหลัง ใส่กำลังความงามครับตัวนี้ ใส่เวลาประมาณห้านาทีบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งหรอกครับบ่มีผู้ถือกล้องให้ บ่ได้โพสต์คลิป โดนแล้วครับ ถือ YouTube บล็อกครับ หนูก็เริ่มอึดแล้วครับค้นหาหลายแถวบ้านครับ ทั้งสันตอกทั้งกวางเขา มื้อนี้ก็มานแล้วครับโอ้แม่นครับครับพี่น้อง ถือขาหน้าซ้าย กับขาหลัง ยิ่งจังไดคือแม่นครับแกเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาครับ <laughs> ถือขาหน้ากับขาหลัง แม่น จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับน้องไม่ในวงการ ทีมงานผู้บ่าวเอวหวานครับตอกนี่เป็นตอกเทพนะครับตอกคู่ใจครับ เอฟ ซี ตั้งฉายาให้ตอกเทพครับหมานครับตอกคู่นี้ เข่าคู่แนวครับ ตามต่อครับตามต่อคลิปสองหมานบ่